เฮ้ย อะไรเปิดเกมมาเป็นเลยเหรอ อะไรอยู่เนี่ย ไม่ โห แล้วเป็นคู่กับป๊อปน่ารักด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้ my god อ้าว ไปดีกว่า อู้ โอ้
เฮ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้เห็นอยู่หน้าห้องไฟ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ใครครับ
อยู่หน้าห้องไฟกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
มีใครบ้างครับ
หนูเจอศพสีดำอยู่ตรงห้องข้างล่างห้องยิงปืนที่เป็นคันบังคับแบบ ที่มันเป็นห้องคนขับอ่ะ
ห้องเนี่ย
แล้ว มันถูกซ่อนไว้
ซ่อนตรงไหนครับ
ถูกซ่อน
มันถูกซ่อนไว้ในนั้นคือหนูมองไม่เห็นศพนะแต่หนูเห็น report
พี่อยู่กับใจร้าวในห้องแอดมินครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้ใครอยู่ห้อง security
หนูอยู่ห้องไฟครับ
ผมกับชาโม่แล้วใครคนหนึ่งวะ
ไอจูบี้เนี่ยแหละ
อ้าวตายตอนไหนอะ
แต่หนูบอกเลยนะว่าหนูอยู่คนเดียว
เฮ้ย
แต่ว่ารอบที่แล้วที่เล่นกันเจ๊แป้งบอกว่าเจ๊อยู่คนเดียวแต่เจ๊ก็จะเป็นฆาตกรนะ
ไม่ใช่แหละรอบที่แล้วกับรอบนี้มันใช้กันได้หรอ
ไม่ได้ดิ
คือเมื่อกี้ชาโม่เดินอยู่ถึงไหนละ
ผมเดินจะ cafeteria แล้วอะ
คือตอนที่จะเดินถึง cafeteria ผมหักลงไปหยอดยาที่ห้องพยาบาล แล้วอยู่มันก็มีโหวตขึ้นมา
แปลว่าพี่โมฆ่า
ไม่ใช่ปุ้ย
เฮ้ย
มีใครน่าสงสัยไหม ยกเว้นหนู
พี่
แต่จูบิมันตามมาไม่ใช่เหรอมันแวบเดียวหายไปเลยเหรอ
มีสองคนก็คือมีพี่ไม้กับพี่โม่สองคนเพราะว่าพี่อยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายกับพี่แจงล่าสุดหนูเห็น
ก็โอปอนั่นแหละน่าสงสัยตอนเนี้ย
เอ้า
ไม่ใช่
แล้วพี่โม่เลยอย่างเงี้ย
เพราะว่าโอปออ่ะอยู่กับผมตอนที่อยู่ในห้องไฟ
น่ะ
โอปอกับป๊อปเป็นฆาตกรครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้พี่แป้งเจอศพที่ไหนนะพี่
ผมว่าแป้งฆ่าเอง
พี่เจอศพ
report เองเปล่า
ที่ข้างล่างตรงห้องยิงปืนใช่ไหมแล้วเราลงมาข้างล่างอ่ะมันจะเป็นเหมือนคันบังคับคนขับใช่
นี่ผมสงสัยพี่แป้งพี่เพราะพี่แป้งเดินสวนผมไป
เฮ้ยแป้งฆ่าเอง report เองเปล่า
เนี่ยโอปอมั่นใจ
ใจเย็นนะพี่เดินสวนใจแล้วตรงไหนก่อนหน้านี้พี่ไป
storage พี่
ดาวน์โหลดอยู่พี่ไปดาวน์โหลดที่ห้องวิทยุแล้วคราวนี้พี่เดินขึ้นไปพี่ยังไม่เจอใจแล้วเลยนะ
ใส่นัว
เฮ้ย
skip ได้พี่ไม่เป็นไรอีคิวตายช่างมัน
เฮ้ย
เฮ้ยอีคิวตายไป
ใครนัวใครนัว
เฮ้ยเฮ้ยมีคนนัวมีคนนัวมีคนนัวนัว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ผมจะเดินตามโอปอแล้วเดี๋ยว
พี่จะจับตามองใจร้าวนะ
เดี๋ยวดูผมตาย
เฮ้ย
เดินผ่านพี่แป้งจริงๆพี่
ป๊อปแม่งจัดการไปเลยเหรอหมดเลยเหรอ ทยอยก่อนทยอยก่อน ฮะ รอรอรอ
No
เฮ้ยตายสองเลยเหรอ
ทุกคนฆาตกรเดินเป็นคู่ชัวร์
ใช่
แล้วมีใครเดินคู่กันบ้างอะที่แป้ง
ไม่มีเลย ผมเดินไปเจอแป้งในห้องเปิดไฟ
หนูเปิดไฟแต่ศพไม่ได้อยู่ที่ไฟนะจ๊ะอย่ามาสงสัยดิฉันนะจ๊ะ
งั้นเอางี้
อยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะอ๋อ
ปางอะยังไงปางเป็นคนโบสอ่ะ
ก็ปางเจอศพอยู่หน้าห้องแอดมินอะ
แอดมินเลยเหรอ
ห้องแอดมินเหรอ
หน้าห้องชงฉางเนี่ยนะ
เมื่อกี้ตอนผมดูกล้องใช่ไหมแล้วแบบผมก็ติดอยู่ในนั้นนะแล้วผมออกมาผมเจอแป้งแล้วผมก็เดินไปกำลังจะ เอายา
อยู่หน้ากล้องเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้หนูยังเจอน้องใจร้าวอยู่เลยอยู่ตรงไอ้ตุดุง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 ตุ้ง
ตุดุงคืออะไรวะ
ผม
ไอ้อยู่ ตรงข้างกับห้องไอ้เนี่ยห้องวงจรปิดอ่ะ
ห้องเรียกเตอร์
ที่มันทำกัน5 รอบอ่ะที่มันเป็นทดสอบความจำอ่ะแล้วเมื่อกี้มีพี่ไม้อยู่ตรงนั้นด้วย
แต่พี่ขึ้นไปห้องพยาบาลพี่ไปเอายาต่อไงเพราะว่ายามันครบ60 วิแล้ว
โอปอโหวตใครครับ
หนูไม่บอกพี่
นัววะ
สงสัยเขาตั้งแต่แรกแล้ว
เน้นนัววะ
หนูว่าสงสัยคนนี้
สงสัยเขาเหมือนกันสงสัยเขาคนนั้นเหมือนกัน
ควรบอกด้วยสิว่าสงสัยใครจะได้โหวต
ใส่นัวใส่นัว
พี่ป๊อปก็น่าจะรู้ว่าใครนะพี่
ก็น่าจะรู้ว่าค่ะ
หนูไม่ได้บอกพี่แป้งแล้ว
อะไร
เฮ้ยหนูไม่ได้เป็น
หนู
ไม่ได้ใครทำ
เวลคัมพี่แป้งครับ
เตรียมกันน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใครจิ้มพี่ไหมจริงอ่ะ ไม่เลยอ่ะ
เมื่อกี้ใครใส่นัวแป้ง
เปล่าพี่
พี่ไง
เนี่ยฉันก็บอกแล้วว่าพี่ไม้อยู่กับใจแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
ไม่มีใครฟังพี่แป้งเลยตายด้วย
เออ
เมื่อกี้ผมพยายามจะแอบไปนะเว้ยตอนไฟดับพี่ป๊อกก็ยังจะเห็นผมอีก ผมก็โดดเสียบคนแรก
ป๊อปน่ารักอะ ไม่เป็นคู่อีกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย3 รอบนะวันเนี้ย เครียดเหลือเกิน
อุ้ย
เร็วมาก
ไวจังอะ
ใครเป็นพีคิวเนี่ยใคร
เดี๋ยวนะ
ค่ะสมน้ำหน้า
ตรงห้องแอดมินปะ
ได้ไอ้ใจร้าวได้
พี่เจอตรงห้อง store ครับ
เมื่อกี้มันมีปิดไฟใช่ปะ
ใช่ใช่
ไม่เห็น
มีคนที่อยู่ในห้องแอดมินกับคิวอยู่ประมาณ4คนมีแจงพี่ไม้พี่โมวิ่งเข้าไปทีหลังสุด
ผมรูดบัตรอยู่
เมื่อกี้จะบอกว่าอยู่กับใจร้าวตอนที่กำลังยิงอยู่
ใจคู่กันเลยปะเนี่ย
ไม่ใช่
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
สงสัยแบบคืออีคิวอะอยู่ในห้องแอดมินแล้วพี่ไม้กับพี่โมอะถ้าพี่โมบอกว่าพี่โมวิ่งมาทีหลังอะทำไมพี่โมถึงไม่เห็นศพคิวอะ
เอ้ยอะไรกันขนาดนั้นอะ
อะไรผมวิ่งไปห้องรูดบัตรผมไม่ได้ไปห้องไฟเลย
ไฟดับไม่มาปิดไฟกันนะ
ก็ผมเห็นมันไปเยอะผมเลยไปรูดบัตรอยู่อย่างเดียวนี่ไง
ตรงไม่สงสัยเนี่ย
สูตรเดียวของตาที่แล้วเนี่ย
สูตรเดียว
กันเลยอารมณ์แบบว่าเห็นศพแต่ว่าก็คือแบบทำเนียนๆไงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่
เหมือนคนอื่นทำแหมอย่า
เหมือนกำลังเพิ่งตามพี่ป๊อปอยู่
อะไรนะ
ไอ้พวกบอยผมเนี่ยเป็นมาตั้งกี่เกมแล้ว
แป้งว่าไอ้ปางเป็นทุกคนเชื่อแป้งเหอะ
ผมจะคิด
เอางั้นเลย
อันนี้ส่วนตัว
เดี๋ยว
ส่วนตัว
อันนี้คือทะเลาะกันส่วนตัว
skip ไปก่อนละกันตอนแรกอีคิวยังศพไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่
ก็ได้
ไม่ค่อยเน่า
ไม่ค่อยเน่าไม่ค่อยเน่าไม่ค่อยเน่า
ไม่รู้ว่าเน่าไม่เน่าไม่รู้ผม
skip
เห็นตายตรงน้ำมันเลย
สคริป
เดี๋ยวเก็บศพ100 วันก่อนเดี๋ยวค่อย
100 วัน100 วัน
ใครไปโหวตปางก่อนนะ
ไม่รู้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 
คนไม่รู้เนี่ย
ไปนู้นก่อนเลยผมไม่ไปไหนนั้นอ่ะ ผมถือว่าผมยิงนี่อยู่ช้านะพวกคุณอ่ะ ยิงเสร็จแล้วครับยิงเพิ่งเสร็จครับผมยิงเพิ่งเสร็จครับปั๊มน้ำมัน ใจร้าวมันยืนตรงนั้นว่ะ ทำอะไรกัน คุณทำอะไรกัน เขาไปดาวน์โหลดกันดาวน์โหลดข้อมูล อู้ เฮ้ยเมื่อกี้ทัน
อุ้ย
เฮ้ยที่ไหน
โอปอตายได้ไงอ่ะ
บนห้องแอดมินเลยครับ
ตรงไหนครับห้องแอดมินเหรอ
คือเดินห้องแอดมินออกมาแล้วก็เลี้ยวขวาพี่เพราะว่าผมกำลังซ่อมไฟอยู่ผมเห็นเลือดกระเด็นเข้าจอผมเลย
อุ้ย
เข้าจอเลยเหรอ
นี่ไงนี่พี่ป๊อปตายด้วย
เอ้า
อ้าว
แสดงว่าพี่ป๊อปกดพี่ป๊อปไอ้นี่ไงพี่ป๊อปกด report แล้วตายโดน double kill พี่ป๊อปโดน double kill เรียบร้อย
อ้าว
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ป๊อปตายแล้ว
งั้นแสดงว่าคือคนโปรดไม่มี
ไม่แต่ผมเหมือนจำได้นะอันนี้แต่ละคนอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ
เมื่อกี้อยู่ในห้องรูดบัตร
ตอนนี้ก็ยังอยู่ใช่ไหมพี่แบงค์
ใช่ตอนนี้พี่อยู่ตรงข้างหน้าตรงที่รูดบัตรเลย
แล้วคนอื่นครับ
เมื่อกี้ทุกคนวิ่งออกมาทางขวากันจากห้องไฟใช่ปะคะแต่วิ่งออกมาทางซ้าย
ปางขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะปางอยู่ตรง
เห็นไหมน่าสงสัยคนที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยผ่านห้องแอดมินชัวร์
ซ่อมไฟอยู่ห้อง cafeteria
ฮัลโหล
เฮ้ย
ตลกป๊อปตาย
ป๊อปตายป๊อปยังพูดได้ใช่ไหมเนี่ยพูดไม่ได้
คือผมอะตายเว้ยผมเห็นฆาตกรแม่งฆ่าต่อหน้าต่อตาแล้วผมแม่งโหวตแล้วผมก็โดนฆ่าตายตรงนั้นเลย
ไม่พี่ถ้าหัวหลุดออกอะพูดได้เรา
พี่ป๊อปผมจะจับให้พี่เองพี่ไม่ต้องกลัว
ตายได้พี่ป๊อป
แต่ไม่ให้เฉยๆเอาให้สนุกแล้วกันแต่ว่าบอกเลยว่าฆาตกรเนี่ยสองคนอะแน่ๆรู้แค่เนี่ย
อ้าว
แล้วเหรอพี่
ขอบคุณมากนะฆาตกรสองคนเนี่ย
ฆาตกรสองคนจะละพี่มันไม่ได้ว่าใบเรารู้แล้ว
ไม่ต้องอยู่สองคนแน่ๆเพราะว่าเห็นคนหนึ่งฆ่าแล้วอีกคนหนึ่งก็ฆ่าต่อไง
พี่ชาโม่อยู่ไหนพี่
ผมอยู่ห้อง Security และผมเห็นด้วยว่าใครอยู่หน้าห้องแอดมินตอนแรก
ใครพี่
ใครคะใครคะ
ผมสงสัยสีชมพู
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เคยคิดเลยว่าพี่ชาโม่จะคิดเหมือนผม
ทำไมสงสัยแจงอ่ะแจงไม่ได้อยู่กับใครเลยเมื่อกี้แจงวิ่งออกมาทางซ้ายคนเดียวเลยแจงไม่ได้วิ่งขึ้นเลย
ผมค่อนข้างมั่นใจว่าใจร้าวกับ zbingz ไม่ได้เป็น
แจงก็ไม่ได้เป็น
ทำไมอะคะ
พี่โม่อย่ามั่วดิ
แต่ว่าเราต้องโหวตก่อนแล้วผมโหวตจูบิ
แล้วโหวตแจงทำไมแจงไม่ได้เป็นคลิปไปเลยแจงไม่ได้เป็น อะไรวะพี่โม่
ใครหูเบาอ่ะ
กับสุมณีผมว่านะ
หนูสงสัยตา
มั่วเลยแล้วหูเบากันด้วยนะ
ไม่ใช่แล้ว
เยี่ยมมากชาโมคุง
ผมคิดว่า ต้องเป็นศึกแห่งพี่น้องแน่นอน
โทษนะคะฟังรู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่า
ตรงไหนวะ
พี่กิต
เดี๋ยว พี่กิตได้ไงแล้วเขาตายตรงไหนเนี่ย
แน่ แน่
เฮ้ยพี่เดินผ่านแป้งกับปางไปแล้วพี่เดินไปทางซ้ายเลย
นั่นแหละมันตายซ้าย
ผมบอกแล้วว่าแป้งไม่ได้เป็น
ไม่ใช่พี่ไม่เห็นมีใครเลยพี่เดินไปห้อง reactor
อันนี้ปางเจอตรงไหน
ตรง ห้องที่มันเป็นกล่องเยอะๆอ่ะพี่ที่ข้างล่างมันมีที่ทิ้งขยะ
storage
พี่เห็นแล้วก่อนพี่เห็นแป้งอยู่ตรงชิวกับปางไม่ใช่เหรอตอนแรกพี่เดิน
ไปห้อง store แล้วผมวิ่งตามไปดู
แล้วไหมอ่ะ
ไหมสรุปมันตาย
ผมก็เห็นแป้งกับปางยืนวนไปวนมาอยู่
พี่ชาโม่
คือรออะไรกัน
ที่เราจิ้มพี่ jubjangch อะผมว่าเราถูกเพราะว่าเขาพยายามสร้างสถานการณ์ให้เรากลัวกันเองใช่ไหมพี่ที่เขาปิดประตูใส่
ใช่
ตรงหน้าเบเบ้ใช่แล้วเมื่อกี้เราก็สงสัยปางใช่ไหมใช่ผมคิดว่าปาง พี่กิตว่าไงพี่
ไม่รู้แต่ผม
โบ้ยวะ
แทงซ้ายเลยผมไม่ได้ฆ่าใครเลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เชื่อหนูหน่อยได้
ผมว่าพวกคุณโบ้ย
อย่าโบ้ย
เชื่อปางทีไรนี่คือเป็นฆาตกร
ไม่ปางไม่ปาง
ถ้าไม่ใช่ปางก็พี่กิตสองคน
เฮ้ยจริงผมวิ่งไปทางซ้ายเลย
หนูเป็นคนบวกให้สิทธิ์การบวกหนูเอาพี่ออกก่อนก็ได้หรือไม่เอาพี่ใจร้าวออกได้อะเพราะพี่ใจร้าวไม่เดินอะตอนที่
ใจร้าวอยู่กับพี่
อย่า
ไม่ฟังหนูนะฟังหนู คือก่อนหน้านี้หนูเห็นตอนที่ว่ามันต้องไปกดมือตอนที่ไปกดมือพี่ใจร้าวเขาไม่เดินหนูกำลังจะพูดไม่มีใครฟังหนูพี่จินพี่
แป้งจะไม่ตาย
โคตรดี very good very good
ไม่ได้ฆ่า
ตามพี่คุณไป
ถึงพี่เป็น ถึงพี่เป็นฆาตกรพี่ก็ไม่ได้ฆ่า
ใช่
เข้าใจป่ะพี่ไม่ได้ฆ่า
เพราะว่าพี่ฆ่า
ทุกคนเดี๋ยวพี่โม่มีอะไรจะพูดกับแจงบ้างแจงขอคำนึงดิพี่โม่พูดมาดิ
ค่ะน้องปังเลยอ่ะ
พูดเลยโคตรมากเลยแล้วพี่ชาโม่มั่วไม่เท่าไหร่นะเอาแขกรับเชิญไปมั่วด้วย
พี่โม่พี่โม่อะไรอ่ะพี่พา
ทำไมพี่โม่ ทำไมพี่เป็นอย่างเงี้ย
บอกแล้วไม่ใช่พี่ jubjangch